สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคน วันนี้วิชาภาษาไทยกับคุณครูก้านพลูนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเบรนเบรกขยับตัวขยับรู้ค่ะ พบกับพี่แพรวและพี่บีมเช่นเคยนะคะ ค่ะ วันนี้พี่บีมคะพวกเราจะมาสอนน้องๆทำกิจกรรมอะไรกันคะ
ครับผมก็กิจกรรมกระตุ้นสมองที่วันนี้พี่ๆจะมาพาน้องๆทำนะครับ มีกิจกรรมชื่อว่าเปิดแก้วปิดแก้วครับผม ซึ่งกิจกรรมเปิดแก้วปิดแก้วเนี่ยเราสามารถเล่นได้ทั้งเดี่ยวและก็ทั้งคู่เลยนะครับ งั้นวันนี้เรามาเรียนรู้ท่าทางกันก่อนดีกว่า
อันดับแรกเลยกำมือเป็นแก้ว แบมือเป็นจานรองแก้วนะคะ เป็นท่าเปิดแก้วค่ะ ปิดแก้ว เปิดแก้ว ปิดแก้วค่ะ
ครับผม
สลับมือนะคะ เปิดแก้ว ปิดแก้ว เปิดแก้ว ปิดแก้วค่ะ
ครับผม ก็พอเราทำท่าทางได้แล้วเนี่ย เราก็จะมาทำประกอบเพลงนะครับ ซึ่งเพลงที่เราจะนำมาประกอบในวันนี้ มีชื่อว่าเพลงช้างครับผม ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาวครับผมก็พอน้องๆทำได้แล้วเนี่ย เราจะมาเพิ่มให้มันยากขึ้นมาอีก โดยการที่เราจะมีการสลับแก้วเข้ามาประกอบเพลงครับผม ซึ่งพอเราเปิดแก้ว แล้วเราก็จะปิดแก้ว เสร็จแล้วเราจะสลับแก้วครับผม แล้วก็ปิดแก้ว สลับแก้ว ปิดแก้ว สลับแก้วครับผม งั้นเราลองมาทำประกอบเพลงกันเลยดีกว่าเนาะ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาวครับผม
ค่ะ
บทที่ 7 เพื่อนรักเพื่อนเล่น รู้จักคำนำเรื่อง ถู วิ่ง พ่น หัวเราะ คูเข่า อาบน้ำ สับปะรด ผ้า ใน ใส่ แช่ ต่าง อิ่ม แข่ง แล้ว กอง ออก ทั้ง ลั่น ลง ต้น หลัง ห้าห้า ชะโงก ความสุข ความสะอาด เพื่อนรักเพื่อนเล่น เสียงโป๊กเป๊ก กรุ๋งกริ๋ง ดังที่ หลังบ้าน ภูผา ชะโงก ดูที่ หน้าต่าง ใบโบก ใบบัว กำลัง ทำอะไร อ๋อ ใบโบก ใบบัว กำลังกิน สับปะรด กองโต ช้างน้อย อิ่มแล้ว ภูผา พาเพื่อนช้าง ไปอาบน้ำ ทั้งเด็ก ทั้งช้าง วิ่งแข่งกัน ไปที่ลำธาร ใบโบก ใบบัว คูเข่า ลงแช่ตัว ในลำธาร ใบโบก ใบบัว ใช้งวง พ่นน้ำ ใส่ตัว ภูผา ใช้ผ้า ถูหลัง ถูขา ถูหู ทำความสะอาด ให้ใบโบก ใบบัว ภูผา อาบน้ำ ให้เพื่อนช้าง ลูกช้าง พ่นน้ำ ใส่ภูผา ใบโบก ใบบัว อาบน้ำ ให้เพื่อนเด็ก เสียงเด็ก หัวเราะ ฮ่าฮ่า เสียงช้าง ร้องเอิกเอิก แอ๊กแอ๊ก ดังลั่น ลำธาร ทั้งเด็ก ทั้งช้าง เพื่อนรัก เพื่อนเล่น ต่างมี ความสุข
ฝึกคิดไปกับแบบฝึกหัด ทักษะภาษาหน้าที่ 3 และ 4 กันนะคะ เรามาเริ่มกันที่หน้าที่ 3 เลยค่ะ เป็นข้อที่ 3 ดูภาพและเขียนคำใต้ภาพ เขามีภาพตรงกลางมาให้ เป็นภาพภูผากับใบโบกเนาะ เขากำลังทำอะไรกันอยู่คะ เขากำลังอาบน้ำกันอยู่นั่นเอง เรามาดู ข้อความแรกเลย เขาบอกว่า เขากำลังถูอะไรอยู่คะเด็กๆบริเวณนี้คืออะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เขากำลังถูหลัง หอรออะงอหลัง ถูหลังให้ใบโบกอยู่นั่นเอง ภาพถัดมา เขากำลังถู อะไรนะตรงนี้ ถูหูนั่นเองค่ะ หออูหู สองคำแล้ว คำถัดไปตรงนี้คืออะไรคะ ใบ ภูผากำลังถูขานั่นเอง เด็กๆเขียนเองนะ ขออาขา และสุดท้ายค่ะ เขากำลังถูอะไรให้ด้วย ถูงวง งออัวงอง่วง เด็กๆเติมเองเลยเนาะ สองคำค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อที่ 4 ดีกว่า ข้อที่ 4 เขาบอกว่าให้เด็กๆเลือกคำเติมในประโยคให้ถูกต้อง เลือกคำเติมในประโยคให้ถูกต้อง มีคำมาให้ เรามาอ่านคำกันก่อนนะคะ คออูคูไม่โทคู ขอเอาเขาไม่เอกเข่า คูเข่า สออะบอสับปออะปะรอโอดอรถสับปะรดชออะช้างอโอกอโงกชะโงกคอวออามอความสออุขอสุขความสุข ขอแองอแข่งเมฆแข่ง ผออาผาไม่โทผ้า พอโอนอพลไม่เอกพ่น แล้วก็มาเริ่มข้อที่1เลยค่ะ เขาบอกว่า ใบโบกใบบัว จุดจุดจุดลงแช่ตัว ต้องเติมคำว่าอะไรคะเด็กๆต้องเติมคำว่า คูเข่านั่นเองเขากำลังคุกเข่าหรือคูเข่า ลงในน้ำนั่นเอง ก็จะได้เป็นประโยคที่ว่าใบโบกใบบัว คูเข่าลงแช่ตัว อันนี้เด็กเขียนหัวกลมเส้นตรงและเต็มบรรทัดนะคะ เรามาต่อกันที่ข้อที่2ดีกว่าเขาบอกว่าลูกช้างใช้งวงจุดจุดจุดน้ำลูกช้างใช้งวงทำอะไรนะ ใช้งวงทำอะไรทำอะไร พ่นนั่นเองค่ะ พอโอนอพ่นไม่เอกพ่นก็จะได้เป็นประโยคที่ว่าลูกช้างใช้งวงพ่นน้ำลูกช้างใช้งวงพ่นน้ำ เรามาต่อที่ข้อที่3กันเลยเขาบอกว่าภูผาใช้จุดจุดจุดถูหลังให้ใบโบก ภูผาใช้อะไรคะนี่ใช้อะไรนะ ใช้ผ้านั่นเองค่ะเพราะว่าผาไม่โทผ้าเขียนเต็มบรรทัดนะคะ จะได้เป็นประโยคที่ว่า ภูผาใช้ผ้าถูหลังให้ใบโบก เรามาต่อกันที่ข้อที่4เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนไปหน้าถัดไปแล้วเนาะเป็นหน้าที่4นะคะ ข้อที่4เขาบอกว่าใบบัวกินจุดจุดจุดจนอิ่ม ใบบัวกินอะไรคะ กินสับปะรดนั่นเองเด็กๆเติมเองเลยนะคะข้อที่4ใบบัวกินสับปะรดจนอิ่ม และข้อที่5ค่ะ ภูผาจุดจุดจุด ดูลูกช้างที่หน้าต่าง ภูผา ชะโงกดูลูกช้างที่หน้าต่างเติมเองเลยนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ ช้างวิ่งจุดจุดจุดกันไปที่ลำธาร ช้างวิ่งจุดจุดกันไปที่ลำธาร วิ่งยังไงเลย วิ่งแบบไหน วิ่งแข่งกันนั่นเอง นี่เด็กๆเติมเองนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 7 ทั้งเด็กทั้งช้างต่างมีจุดจุดจุด ทั้งเด็กทั้งช้างต่างมีความสุขนั่นเอง ต่อกันที่แบบฝึกหัดข้อที่ 5 นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเลือกคำเติมในประโยคให้ถูกต้อง เลือกคำเติมในประโยคให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 ภูผาชะโงกดูที่จุดจุดจุด เขาให้คำมา2คำค่ะ อ่านว่าหน้าต่างเหมือนกันเลย แต่ว่าหน้าต่างที่ถูกต้องต้องเขียนแบบไหนคะ นอนาไม่เอกหน้าหรือหอนออาหนาไม่โทหน้า ใช้คำว่าหน้าต่างที่มีหอนำนะคะคำหลังเด็กๆขีดเส้นใต้ก่อน แล้วก็นำไปเขียนในช่องว่างนะคะ หัวกลมเส้นตรงเต็มบรรทัดเสมอนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคำว่าหน้าที่เป็นไม้เอก เราจะใช้กับคำว่าน่ารักนั่นเอง แต่ถ้าหน้าต่างบานหน้าต่างเนี่ยที่เราต้องเปิดให้ลมเขาถ่ายเทเนี่ย เขาจะสะกดด้วยหอนออาหนาไม่โทหน้านะคะ เสียงเหมือนกันเขียนต่างกันความหมายก็ต่างกันนะคะเด็กๆ เรามาดูข้อที่ 2 ค่ะ ใบโบกใบบัวกำลังกินต้นจุดจุดจุดใบโบกใบบัวกำลังกินต้นอะไรคะ จำได้ไหมจากเรื่อง กินต้นสับปะรด แล้วสับปะรดใช้แบบไหนคะ สับปะรดที่เป็นรอเรือสัก หรือลอลิง สับปะรด ใช่แล้วค่ะ เราจะใช้รอเรือนะ สับปะรดขีดเส้นใต้ก่อนค่ะคำแรก แล้วก็นำไปเติมในบรรทัดหัวกลมเส้นตรงเต็มบรรทัดเสมอ สับปะรด รดรอโอดอรดนี้เราก็จะเป็น คำว่าสับปะรด นอกจากรสนี้ก็จะมีรดน้ำแต่ถ้าลดที่เป็นลอลิงรอโอดอรดเหมือนกัน จะเป็น ลดราคา ลดราคาก็คือ น้อยลงหรือถูกลงนั่นเองค่ะ หรือลดน้ำลดเนี่ยก็คือน้อยลงต่ำลง อย่าลืมนะ ลดเหมือนกัน แต่ถ้าเด็กกระดกลิ้นและไม่กระดกลิ้นก็เปลี่ยนความหมายเลย รดน้ำกับลดน้ำไม่เหมือนกันนะ ต่อกันที่ข้อที่3นะคะ ทั้งเด็กทั้งช้างวิ่งแข่งกันไปที่จุดจุดจุดทั้งเด็กทั้งช้างวิ่งแข่งกันไปที่ รำธารหรือลำธาร ทั้งเด็กทั้งช้างวิ่งแข่งกันไปที่ ลำธารนั่นเองค่ะถ้าเกิด ใช้ลอลิงเด็กๆขีดเส้นใต้เนาะคำว่าลำธารแล้วก็เอาไปเติมในช่องว่างค่ะหัวกลมเส้นตรงเต็มบรรทัดนะ แต่ถ้าเกิดรำที่เป็นรอเรือรออำรำเราจะใช้กับท่ารำหรือร่ายรำนั่นเองค่ะ ข้อที่4นะคะ เด็กจุดจุดจุด เสียงดัง55เด็กจุดจุดจุดเสียงดัง55เด็กเป็นยังไง หัวเราะนั่นเองแต่ว่าเราใช้คำว่าหัวเราะหรือ หัวเราะ ใช่แล้วค่ะหัวเราะหัวเราะเราจะใช้คำด้านหลังนะหัวเราะแต่ถ้าเกิดเลาะแรกก็คือเหมือนเลาะของ แล้วก็เด็กๆเอามาเติมในช่องว่างนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ทั้งเด็กทั้งช้างต่างมี จุดจุดจุด ทั้งเด็กทั้งช้างต่างมี ความสุข ความสุขใช้สุขไหนนะ เด็กๆลองเติมเองค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะแล้วพบกันใหม่คาบหน้านะคะ